สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้อากาศดีนะคะ พี่โจ๊กก็เลยพากันมาเดินเล่นนะคะ แถวแถวริมทะเลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นริมทะเลอีกด้านหนึ่งของเมืองเบอร์เกนนะคะ เดี๋ยวพี่โจจะพามาดูที่ว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นทั้งที่ว่ายน้ำนะคะ ที่อาบแดดนะคะ ที่นั่งเล่นกันเนาะ นี่ค่ะ เขาจะมีบันไดให้ลงเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะไม่มีใครเล่นน้ำ เพราะว่าน้ำจะเย็นมากนะคะ ตึกเขียวด้านหน้านี้นะคะ ข้างในจะมีสระว่ายน้ำค่ะ น้ำที่ไหลลงมาจากเขานะคะ แถวแถวพี่โจอยู่ ก็จะไหลลงมาออกทะเลตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ไหมคะ
Ja, ja. Han landa på andre siden.
พี่โจก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆเนาะใบไม้ก็เปลี่ยนสีนะคะ เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะตอนนี้พี่โจเดินมาที่สวนสาธารณะใจกลางเมืองนะคะหงส์เนี่ยเขาสวยจริงๆนะ คุณผู้ชมดูสิวันนี้พี่โจหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบคลิปที่พี่โจเอามาฝากนะคะ พี่โจก็ต้องรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้พี่โจด้วยนะคะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ